ปลาแพทย์ <laughs>
ยัง หมอ แพทย์ได้แพทย์
<laughs>
เพราะมันบ้วนเป็นปลาแพทย์ <laughs>
<laughs>
ถ้าตัวโตๆก็
อ่าครับ บรรยากาศสบายๆครับมาลุ้นกันวันนี้
ผัดพริกดีๆเนาะคนขายแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
จะเป็นพวงพวง นิดหน้ายอเลย
อือ
เออเอาได้
อุ้ยโดดแล้ว
โอ้โดดแล้วครับโดด
ตัวแล้ว
โดดแล้ว
แล้ว
ได้ตัวได้สองตัว
หลายตัวหลายตัว
นี่เห็นมันนิดหน้ายอ โอ้ยล่วงแล้วล่วงตัวนึงแล้วด้วย
<laughs> บรรยากาศ
ปลามันบวนดีเนี่ยปลามันบอน
ข้างๆครับ
อ๋อทำไมมันเยอะจังนะ
ไม่เข้าเลย
ตรงนี้ก็จะเป็น ดักกุ้งครับ เขาเรียกอะไรเรียกเรียกตงนะ
จ้ะไอ้โตงจ้ะ
เออ เรียกเขาเรียกอีตงกันครับเนี่ย เป็นที่ดักกุ้งครับ ทั้งคลองเลยครับเนี่ยเขาดักอีตงกัน ดูใกล้ๆฮะ น้ำลดไปฮะ
วน
อ่ะลุ้น
วนหน้าบ้านแล้ว
ลุ้นปลาก่อนครับ โอ
โอ้ยมา
โอ้ยโย้โย
ย
แล้ว
โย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 
มาแล้วครับมาแล้วโดดแล้ว
ปลาตะเพียนน้อย
ครับได้ปลาตะเพียนครับ
ปลามันมาสายๆเนี่ยวันนี้
อืม
ได้ เอาออกก็ออกที่แดดจะได้มีแดดตากข้าว
<laughs>
ตากข้าวมาได้ได้กิน
อืม อืม เอาละครับรอบนี้เป็นไงบ้าง
เงียบ เอาแต่ตัวแต่ตัว
ติดอยู่ครับ
ตัว
<laughs> ติดติดอยู่ครับ ปลาสร้อยครับ เอาแดดเริ่มออกแล้วทีนี้
ใช่แดดเริ่มออกร้อนแล้วครับ
<laughs> นี่ครับ ระหว่างรอยกยอครับ ป้าก็จะนั่งรออย่างเงี้ย
อืม
ทับไปในตัว
ต้องลองให้บ้วน
อืม แต่ดีมันปลาตัวโตนะครับเนาะ ตัวนี้ ไซส์ไม่เล็กเกินไป
ให้หมอมาไหนหมอ
<laughs>
ปาดปาด โอ้ปลามีปลามีปลามี
โอ้ยนี่ครับนี่ครับปลาปลา
ปลา ปลา
ปลา
ปลาอีอีหลาด
ปลาฉลาดครับโอ้โห
นะปลาเริ่มกินแล้วเนี่ย
ได้เยอะครับรอบนี้
แดดมันเริ่มออกแล้วนะ
รอบนี้ได้ได้ รอบนี้ได้
ฉลาดตัวโตครับ
เออ รุ่น
หนักไว้หลาดยังมั่งที่ที่ป้าบอกว่า ที่หมอ ที่หมอแขกกระหม้อ
เออ
ยกมาเป็นขนาด
<laughs> นึกว่าปลาหมอ
เนี่ยเริ่มติดเรื่อยแล้ว ปลาเริ่มมา
หลัง มามาบวนไกลๆอีกที่ หายไปไหนหมดแล้ว
เออจะได้เข้ายอฮะ
ไม่บ้วนก็ยก <laughs> อยากไม่บ้วน
ไม่บ้วนครับดูกันครับจะติดไหม
ปลาไม่บ้วน
นี่
มีแล้วครับ
ก็ดี
มีแต่ปลากระดีฮะ
ตัวน้อยด้วยเอาปล่อยไป
ปลาสามเหลี่ยมมันก็ตัวน้อยๆ
น้อยจัดเลยอ่ะ
ลูกปลาสามเหลี่ยม
อืม
เงียบไม่บ้วน
วนอยู่ข้างนอกนะ
เออบ้วนไกลจังเลย
อุ้ยไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วครับเหลือไหมครับเหลือไหม
เหลือแต่ตัวน้อยที่เมื่อกี้เลย
แล้วก็ดี
<laughs> แก๊ง
สายเมื่อกี้
แก๊งเมื่อกี้เลย
ตัวโตโดดไปแล้วครับเมื่อกี้
คิดตัวน้อยจัง ตัวอยากไม่ได้
ตัวโดดไปแล้ว
อืม
ขยับไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนไปแล้วอะ มันมันลังถึง
นี่ครับคลองน้ำลดลงไปเยอะมาก มีแต่กิ่งไม้ อืม
ไหวแล้วเนี่ยอาทิตย์เรามั่งอ่ะ ได้
<laughs>
ด้วย โอ้ อยู่กับคนตายเจ็บ <laughs> นานๆก็ติดมั่งเหมือนกัน กลับบ้านแล้วไง เป็นไงได้ดูดไหมวันเนี้ย อ้าวยังไม่เอา โอ้ขังงันก็เสียเอง โอ้งั้นได้เอาเลยงั้นน่ะ เอาเอาเอาเขียวมาให้มาเอาต่อขึ้นเนี่ย
ไม่ไหลแต่ติดเลย
เอาถ้า ถ้าถ้าเกิดว่าเขาปล่อยน้ำหมาเอง เออ แล้วก็ถึงกันเออ
ไม่ดูละเกี่ยวข้าวเกี่ยว
เขียวไปไปดูเขาแล้วยังเขียว
ข้าวยังเกี่ยว
อืม
เดี๋ยวเราก็มา
เออโทรเช็คกันอย่างนี้ครับ <laughs> โทรเช็คว่าวันนี้ติดไหมยกยอ
โอ้ยบ้วนแล้ว
หมดแล้วบนไง
บ้วนแล้วก็มายอ
วนแล้ว <laughs> จะทันไหมครับ
ไม่ไปแล้ววะ
ทันไหมครับมาลุ้นกับ
หายแล้ว
มาลุ้นกับป้านะครับ เข้ายอไหม เข้ายอไหม
เออ
<laughs> ปลาเล็กครับ
ต้มเนาะ
โอ้ ทางความสองแล้วก็
ว้ายกิ้งกือ
ฮะ
กิ้งกือ
เป็นขา
เออนึกว่าตัวอะไร
ถ้าบอกว่าติดมั่งเดี๋ยวเราก็มาติด
นี่ไม่ติดมาก
ไม่มา
ยัง
อะติดเลยอะวันนี้
แกจะไปดูแปลง นี่ขยะมันลอยไปจ้ะ
ลมพัดมา
อืม คือดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยอ่ะวันนี้
เมื่อวานทั้ง จนเที่ยงอะได้สองโลได้มั้งอะ นี่ได้แล้วเป็นโลอะไรอะ
อู้ติดแล้วครับปลา
โอ้มาแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับโดดไม่ได้ครับเนี่ย
นี่ได้แพทย์
ไปแพทย์อีกแล้ว
โอ้ยครับเนี่ย ปลาหมอครับปลาแพทย์
ปลาแพทย์ครับปลาแพทย์
ตัวโตครับไปย่างนี่มันแน่ครับเนี่ย
ถ้าป่ออยู่ยกก็น่าจะได้เรื่อยนะพ่อ
อืม
พ่อเราจะหมวยปลานะ
แต่ แต่แต่ไม่ค่อยว่าง จะไปหาที่
<laughs>
ไปหาเลาะไหนก็ไม่รู้
นั่งบ่อย
ไอ้ที่ปลาตัวโตๆไม่อยู่วะเลาะไปหาแต่ปลาตัวน้อยๆ
ๆอะไรเมื่อก่อนหน้านั้นเขาบอกได้ตัวโตหนู ตะวันตรงน้อย
มัน
วันที่มาถ่ายคลิป
อ่าใช่ใช่
เราได้ตัวโต
ตัวโตอยู่ครับ
เออว่า
โอ้ปลาบ้วนอีกแล้ว
เอาบนยังไง
บ้วนแล้ว
เข้าไหมครับเข้าไหมมาลุ้นกันครับเอา
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
นี
ติดแล้วครับติดแล้วติด
เข้าแล้วแพทย์
่
แล้วติดแล้วติดแล้วปลา
แพทย์เข้า
แพทย์
ปลาแพทย์อีกแล้วครับ
โอ้โหตัวน้อยจังเลยอะ
โอ้ทั้ง แพทย์แพทย์ทางเหยียบก็มี
เออปลา หมอช้างเหยียบก็มีครับ ตัวแบนเลยครับ
หมอตัวแบน
<laughs> เหมือนโดนเหยียบมา
เดี๋ยวปล่อยตัวน้อยก่อน
เอาตัวน้อยออก
หมอโอ้ยแพทย์เล็กนี่
อืมครับ
แพทย์ยังเด็กอยู่
เป็นยังเป็นพยาบาลอยู่ใช่ไหม
<laughs>
ยังเป็นในนี่ยังเป็นนักศึกษาอยู่
ใช่
ตัวเล็กครับป้าปล่อยไปครับเนี่ย
เล็กก็เล็กเกิน
ออกมาแล้ว
ตรงที่ที่คิดแล้วก็บ่นดีเลย
ยังเอาต่อออกไม่ได้เลย
นี่ครับเล็กๆนี่ก็ ปลาซิวครับข้างๆเนี่ย
ต่อ
ใหญ่อยู่
จ้ะ
ปลาซิว
ยกเทียมไม่ดึงดึงดึง
บอกกัดกิน
กุ้ง ถ้าน้ำลดช่วงนี้ก็คือใครจะมาทำที่ยกยอก็คือต้องรีบมาช่วงนี้ครับ เห็นตอไม้ เห็นกิ่งไม้ เอ
โอ้ยโดดแล้ว
้ ยโดนแล้วครับ
ตัวไหนเนี่ย
มีตั้งตัวนึง
<laughs> อีกตัวหนึ่งครับ
ยังมีให้โดดให้เห็นอีก
อ้าว
โอ้
อ่ะ โดนมันตี
อืม
รู้สึกมันจะไม่ค่อยบวชแล้วไหนเนาะ
อืม
เราเพื่อน
ครับเสียงปลาใน ถุงอะ
อืมโอ้ดิ้นเลย
อืม
ดิ้นไล่ปลาหรือเรียกปลา
มันไล่ไปที่นะ ต้องเดินบวชดีด้วย
ก็นั่นบนแค่ไหน
อ่าเป็นเงียบเลยเนี่ย
ลมมันพัดมันเลยไม่ค่อย
ลูกปังเงียบที่เอาลุกมาเป็นพวงเลยนะ
อืม
ไม่แน่นะ
เงียบ
นี่ครับติดแล้วครับ
นี่มาแล้วนะ
เงียบเลย
ครับ
ได้สามตัว
สามตัวครับ
ขนาดปลาไม่บ้วนยังมีพิษด้วย
ยกแบบเงียบๆนี่แหละครับ
โอ้ยก็
อ้าว
เออลวงนะไม่ละ
แดดเริ่มแล้วครับเริ่มออกแล้ว
คลองบ้านหลุมนี่มันเป็นคลองแบบนี้ไหมป้าหรือไง
จ้ะของของซอยแบบเนี้ย
อืม
ที่ที่ของใหญ่เขาเลยก็อีกสองเท่านี้
อ๋อ เราต้องไปทำที่เองไหมหรือว่าไง
ไม่ไม่อะมันมันเอี่ยม
มันเอี่ยมเหรอ
จ้ะ
ไปวางยกได้เลย
จ้ะ
อืม ที่ว่ามันเป็นแบบนี้
นี่ แล้วแล้วน้ำมันไหล
อ๋อ
โอ้ติดแล้วครับติดแล้ว
นี่มาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ได้
หลายตัวอยู่สี่ตั้วนู่น
โอ ครับเนี่ยรอบนี้ได้เยอะเลยครับ
ห้าตัว
อืม
ปลาสร้อยทั้งนั้นเลยครับรอบนี้
ขนาดเงียบๆยังติดแล้วนะ
เงียบเงียบแต่ติดเพียบนะครับ
เนี่ยปลามันมาสายๆจริงๆเลยนะ
อืม
ขนาดเช้าๆปลาบ่ไม่ติดอะ
อืม
สายมาติดเลย มามาเรื่อยๆ
อันนี้ต้นต้นอะไรนะครับเนี่ย กิ่งพวกนี้ฮะ
อะไรเราก็ข้างหลังนู่นอะ
อ๋อ ต้นกระถินฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับต้นนี้
ต้นพิราบยักษ์
เออเออเออนั่นแหละ ถึงยักษ์ลาบยักษ์อะไรนั่นแหละ
อืม รอบนี้
ตกเงียบ
เงียบเลยครับ รอบนี้
ถ้าเขาคุดคลองคือมันยังเหลืออยู่เนาะ คือมันขึ้นที่หลังเนาะ
ขึ้นที่หลัง
อืม เม็ดมันปลิวร่วงลงไปแล้วมั้งเนาะ
พอพอน้ำแห้งก็ขึ้น
อืม
ขึ้นมาแล้วก็น้ำ
หน้าเม็ดมันร่วงเลยมันแก่ๆมัน
น้ำท่วมมันก็ ตายอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืม วนอยู่แต่ตรงนู้น
เดี๋ยวก็เข้ายอ
ข้างฝา
อืม
นี่ปลาไม่มา
เออครับติดแล้วครับปลา
มาแล้วปลาอะไรอ่ะ
ไอ้หมอน้อยอะ
<laughs>
พืชพืชแทบ
ตัวที่ปล่อยไปหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้แทกแทกช้างเหยียบ
<laughs> อ๋อ ปลาหมอช้างเหยียบครับตัวนี้
แล้วมามีมีแทกตัวน้อยนึงอยากติดตาเดียวมัน
ตัวปล่อยผมนะ
ตัวปล่อยมันกลับมาเยอะ
เออกลับมาติดยออีก ยกยอไปก็ฟังเสียงนกเสียงกาไปครับธรรมชาติ
อืม
เจ้าบุญนี้มันไปวนไป มันหนีไปนู่นกันเลย อะไรวนบุยข้างเหรอ
ยกเลย
โอ้
บูโดนแล้วครับโดนแล้ว
โอ้ยโดดแล้ว สองตัว
สองตัว แอบมันจะมาด้วย
<laughs>
มันติดตาอยู่ <laughs> มันไปไม่ได้
ของจริงๆเลยเนี่ยฝนไปแล้ว
เริ่มเที่ยงแล้ว
หนูหนูได้ดูข่าวมั้ยมันไปยัง
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูข่าวว่ามันไปไม่ไป เอ้ยเสาร์อาทิตย์มันไม่ค่อยมีตอนช่องเจ็ดอะ มันต้องดูช่องอื่นไม่ได้ดูอะข่าว
มาลุ้นกันครับรอบนี้
เอารอบนี้เอา ปึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วครับปลาปลา
มาแล้วมาแล้ว ใช่
ปลาสร้อยครับ
ขอจะมองแต่ก็ไม่เป็นไรสักที
ต่อแพทย์ไม่รู้จะไปสักที แพทย์อนุบาล
เรื่องเป็นมันตายไปตอนนั้น
อืม
<laughs> ขึ้นขึ้นลงลงนอกน้ำไปแล้ว
โอ้ยบ้วนอยู่ข้างนอกนะ
ของเข้าเออ เออ ไม่เข้า
ไม่เข้าครับรอบนี้ ก็ดี เสียบ
ดีกันนะ
อืม
คือคือกลับบ้านยังให้เอาไปไปยังออกปาก
นู่นครับฝูงนก
นกค้อนห่าง
อืม มาหากินหอยฮะนะ
นกปากห่าง
ระหว่างรอป้าโทรศัพท์ครับ ดูป้าบ้วนไปก่อนครับ
อุ้ยบัวแล้วข้างยอ
กลับถึงบ้านย่าง ให้เอาไปย่างออกปากให้น้อยอ่ะ อืม อยู่อยู่ในห้องพัดดินอ่ะแล้วก็ในตู้ย่างก็ยังไม่ได้เอาออกเลย เออในตู้ย่างก็มีเด้อ อยู่ในนาเลย
บ้วนออกไปแล้วมั้ง
ไปไปดู
<laughs> เมื่อกี้มันอยู่ข้างเดียวบ้วนใช่อยู่ วันเลย
ละ
อืมไปแล้วละ
เออบนนิดนิดปลาอะไรเด้า
เหลือไหม เออ ติดแล้วครับ ปลา
ปลาสร้อย
ปลาต้อย
ปลาสร้อยครับ
ต้อยหนึ่งตัว
<laughs> ได้เรื่อยๆรอบละตัวสองตัว
ป้าไม่ใส่หมวกไม่ร้อนเลย
เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าแดดตอนสายมีวิตามินเดียว <laughs> ยังจะกว่ากัน มันมันเบาบนเดิน เติมแถวนี้มันยังวนนะเนาะ
เออ
หมวกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ่าตอนนี้มันเงียบ
ทีนี้เริ่มเงียบ
มันมันลงบ้านมันจะนะ ไม่ไม่ค่อยมีบ้วนมันก็ไม่ติด
ตอนแรกก็บ้วนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืมเงียบไปแล้วนะ
นู่นฮะ หากินหอย
ปากห่า
เงียบรู้หายว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยเริ่มเงียบไปแล้ว
เงียบกลับบ้านกันเถอะ กดยอสัก
โอเคครับ
เงียบจริงๆนั่นน่ะ
ลุ้นกับยายครับ ครั้งสุดท้าย ยายกลับบ้านแล้ว
นะ
เตรียมไปดูดข้าวแล้วครับตอนนี้
ถ้าถ้าถ้าติดเดี๋ยววาง
<laughs> ถ้าติดก็วางอีกครับ แต่ถ้าไม่ติดนี่ก็กลับบ้าน
เอาติดดิ ปั๊บ เงียบ
เงียบครับ
บอก ป๋ามันไม่วนจริงๆเด้อ เอายัง กดยอสัก
ครับ กลับบ้านกันแล้วครับวันนี้ปลาไม่ติดแล้วครับ
นะเงียบจริงๆนั่นแหละ